Hey, Yuri!
ไงยูริ
I checked out the old hospital that the flame said
ฉันตรวจ สอบโรงพยาบาลเก่าที่เฟรมบอกแล้วมันอยู่ที่ไหน
guarded, but nothing we can't handle.
ที่นั่นมีคนคุ้มกันแต่ไม่มีอะไรที่ เราจัดการไม่ได้
You ready?
ไหนพร้อมใช่ไหม
I still think it's a trap.
ก็ คิดว่าอยู่เป็นกับ
We need a plan before we go in.
ดัก เราต้องมีแผนก่อนบุกเข้าไปนะ
Sure. There's a rooftop near the hospital.
ได้สิมีดาดฟ้าอยู่ใกล้โรงพยาบาลนั่นไว้ไปคุยกันตรงนั้นแล้วกัน
<sighs> See you soon.
อ่าไว้เจอกัน โอ้โหจากระยะทางไกลมากก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Marvel Spider-Man ใน part ที่ สี่ แล้วกับภารกิจ ลัทธิแห่งไฟนะครับอ่ะภารกิจภารกิจมาแล้วอยู่ไกลมากก็อยู่กับผม อ่าอัคคแมนกับ Story Game เกมที่เล่นด้วยกันนะครับเอาละเพื่อการเสียเวลาอ้อก่อนไปเรื่องชุดอ่ะในเมื่อเรามาอยู่ในชุดของเวนอมเนาะ ก็มีชุดเดียวที่ จะเป็นเหมือนเหมือนโดนเวนอมสิงเหมือนกันก็คือชุดนี้นั่นเองชุดจากหนัง Spider-Man ภาคสามนะครับของโทบี้แม็กไกวร์ใช่ไหมอ่านะครับไปเจอกันที่จุดภารกิจเลยนะครับเนื่องจากระยะทางไกลเจอกันครับ
She went in without me.
เธอเข้าไปโดยไม่รอใช่ไหมเหรออ่ามาถึงก็
I'm going after her.
ต้องไล่ตามเธอไป มาถึงก็ให้ตายเถอะยูริความใจร้อนนี่มัน
No.
ไม่นะ โอ้โหจัดการเรียบร้อยแล้วด้วยโคตรเดือด
They're still breathing.
พวกมันยังหายใจอยู่
But I don't know if the flame is gonna be so lucky.
แต่ไม่รู้ว่าพวกเฟรมจะโชคดีหรือเปล่า
After Yuri said how dangerous he is,
หลังจากที่ยู ริเป็นตัวอันตราย
we have no idea what their
เราก็ไม่รู้เลยว่า
Crimson Hour Doomsday event.
วันพิพากษาสีเลือดของมันคือวันไหน เธอก็บุกเข้าไปดื้อๆไม่ใช่ส่วนหนึ่งของทรัพยากร
And keep watching.
โอเค
I see you, Spider-Man!
บุกเลยแล้วกัน เห็นแกนะ Spider-Man ก็ให้เห็นนี่แหละ ปุ๊บไหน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 อยู่ตรงไหนอีก เฮ้ยด้านล่างนี้ใช่ไหม เหมือนเขากำลังทำอะไรกับคนนั้นอยู่ นี่คือทางเข้าสินะ อ่ะไม่การเสียเวลา ลุยมันเลยแล้วกัน
Spider-Man!
จะทำไม่ได้แล้ว
Gonna take my shot!
โอเค ได้เวลาเข้าไป โอ้โห
That's not a good rumble.
เสียงกระหึ่มนั่นไม่ดีแน่ ด้านล่างใช่ไหมไม่รู้เหมือนกัน ด้านล่างไปไม่ได้โอ้โห เสียงใครออกแรง
Just need to get to her.
อยู่น่ะ ต้องไปหาเธอ เจ้าปีศาจอย่าปล่อยมันเข้าไป เดี๋ยวนะ อ๋อตรงนี้โอเค เดี๋ยวนะหาทางก่อนนะขออนุญาตโฟกัสการหาทางก่อน โอเค
Can anyone hear me?
มีใครได้ยินไหม ใครก็ได้ น่าจะไม่มีใครได้ยินนะนะแต่ฉันได้ยินนะ
That's a map of Brooklyn.
นั่นมันแผนที่บรุกลิน
Is that where the Crimson Hour's supposed to happen?
ชั่วโมงสีเลือดเกิดที่นั่นเหรอชั่วโมงสีเลือดเหรอ
Why Brooklyn?
ทำไมถึงเป็นที่บรุกลินล่ะ
What's Oscorp got to do with
แอน ออสคอปจะทำอะไรกันแน่ออสคอปอีกแล้ว
a warehouse,
โกดังลานขยะเหรอ
parking lot,
ลานจอดรถห้องสมุด
library? What's the connection?
มันเชื่อมโยงกัน ทุกอย่างเชื่อมโยงกันสินะ นี่แหละ
The Book of Flame. They want the world to burn
หนังสือ ของเฟรมพวกมันอยากให้โลกนี้ มอดไหม้
so they can live in what's left.
เพื่อที่ตัวเองจะได้อยู่กับสิ่งที่เหลือกันเหรอ อ๋อ อันนี้ Parker เขาสรุปให้แล้วนะฮะ
My embers.
เถ้าถ่านของฉัน
I've heard some concern
ได้ยินว่าช่วงนี้
you recently concerning our losses.
พวกแกกังวลเรื่องเสียกำลังคนที่คลินิกแต่ฉันกลับกังวล
Thought of them as losses.
เรื่องที่พวกแกคิดว่านั่นเป็นการสูญเสีย
Those embers
พวกเถ้าถ่านที่ตายไป
revealed themselves
ดิฉันแล้วว่าพวกมันไม่คู่ควร
worthy.
อย่างนี้นี่เอง
And though we miss them,
และถึงแม้ว่าเราจะคิดถึงพวก
we have only grown stronger without
เขาแต่พวกเขากลับแข็งแกร่งขึ้นเมื่อไม่มีพวกเขา
So,
เพราะงั้น
little Miss
ในเมื่อสาวน้อยอยู่เลย
and the Fool's Beacon come to visit us.
กับ แสงของคนเขากำลังบุกเข้ามาพวก เจ้าจงแสดงให้เห็นพวกเห็นว่ามันทั้งคู่คู่ควรแค่ไหน
You show them how worthy we are.
อ่าโอเค
Trust the flame
จงเชื่อมั่นในเปลวเพลิง
for everything.
สรรพสิ่งล้วนมอดไหม้
Who is this guy?
ไอ้หมอนี่มันใครวะเนี่ย แล้วต่อไปทางไหนต่อ อ๋อโอเคขอโทษครับ
No!
ไม่แล้วแล้วแล้วไงต่อ อ่ะ ฉันต้องการให้เศษซากนี่หายไปให้เร็วที่สุด
Roof team!
เกิดอะไรขึ้นที่หลังคา
Charge!
แกมีอำนาจมาสั่ง
Now! Yuri's behind that rubble.
เดี๋ยวนี้อยู่ด้านหลังก้อนหินนั่นเหรอ
Take out these cultists, I can get to her.
พอจัดการพวกสาวก เสร็จก็ไปหาเธอแล้วก็เฟรมด้วย
And the flame. Wait.
เดี๋ยวนะ
They're making explosives here.
พวกมันทำระเบิดกันที่นี่เหรอ
They're not waiting for the Crimson Hour.
พวกมันไม่ได้รอชั่วโมงสีเลือดอยู่หรอกนะแต่จะให้มันเกิดขึ้นเอง
They want to cause it. Burns eternal.
อืมดูจากอันนี้แล้ว ต้องบวกเลยดีกว่าเนอะ
Nobody's Haven't you been listening? But you're late, fool's bacon! Or
แสงของคนเขาอ่ะ
behind!
เราคือแสงของคนเขา อ่ะ
Don't you know?
เราถูกเรียกงี้สินะ
Square show up to parties on time!
เดี๋ยวเวลาปาร์ตี้ที่ตรงเวลากันแล้ว
You well,
ชุดสีดำเข้ากับแกดีนะ
Where's this Crimson Hour?
เอ่อ
Is Brooklyn the target?
เป้าหมายคือบุกลินสินะ
Beginning!
บุกลินเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น
What do you people want?
แกต้องการอะไรกันแน่เนี่ยไม่เกี่ยวกับที่เราต้องการโชคชะตาต่างหากที่ต้องการอ๋อ โอ้โหจับหมดเลยเหรอ รับผลกรรมไปซะ
Get ready to
เจ้าเตรียมตัวโดนเผาซะนะขอบคุณครับโดนเผาเต็มๆเลยครับ
Now to clear the rubble.
ทีนี้ก็เคลียร์กองหินนั่น เสียงยูริ อ๋อ
Who said anything about Oscorp?
ใครกันที่พูดเกี่ยวกับออสคอร์ปเออเจ็บนะ
Stop!
หยุด
The fool's beacon himself,
แสงไฟของคนเขา มาเองเลย เหรอเนี่ย
as I prophesied!
อย่างที่ฉันทำหาไม่ อย่าอย่าทำงั้น
Had it in you, Yuri.
นึกแล้วเธอต้องทำได้ยูริ ถีบเต็มๆเลยเจ็บปะนะ หาแผลให้เบื้องต้น
That'll keep pressure on it until I can...
เรียบร้อย จะช่วยกดแผลไม่ให้เจ็บกว่าเดิม โอ้โหไม่เจ็บกว่าอะไรอย่างเงี้ย ฮะ บวกยูริเหรอ อุ๊จ้า
If you want the flame,
ถ้าคุณต้องการ จะฆ่าเฟรม
you're gonna have to go through me!
ก็ข้ามศพผมไปก่อนนะ
Then you're about to swallow a lot of blood.
งั้นนาย ก็มากากเลือดได้เลยอ่ะขอโทษ
Kill him, Yuri!
เธอต้องฆ่าเขานะยูริคำทำนายบอกว่าเขาจะไม่มีวันหยุด เหมือนเธอนั่นแหละ
I'll finish you when I'm done!
ไว้เสร็จเรื่องนี้ค่อยฆ่าแกเออโอเคขอโทษครับ
The flame needs to die, Spider-Man.
อุ้ยกดไม่ทันเป็นต้องไฟนะ Spider-Man ยิ่งมันอยู่นาน
The longer he lives, the more people will get hurt.
เท่าไหร่ก็ยิ่ง มีคนถูกทำร้ายมากขึ้น เท่านั้น
There are other ways to stop him!
มีทางอื่นที่จะหยุดมันได้นะ
Less traumatic ways!
ทางที่บอบช้ำน้อยกว่านี้
What about the Crimson Hour?
แล้วชั่วโมงสีเลือด ล่ะ
Still need to learn more about it!
เรายังต้องสืบกันอีกไม่ใช่เหรอ
You're acting like he'd cooperate.
นายพูดเหมือนเขาจะยอมร่วมมือนะ ไม่เอานะ คุยกันดีๆนะไม่ต้องเห็นไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้ อือหือ
This path you're on never ends well, Yuri.
ทางที่คุณก็เลือกอยู่จบไม่สวยหรอกนะยูริเชื่อเถอะ
Trust you?
เชื่อนายเหรอ
What about you trusting me?
ทำไมไม่หัดเชื่อฉันบ้างล่ะอ้าว โดนถามกลับแบบนี้ก็เจ็บ สิครับ
You weren't there the last time he escaped.
นายไม่ได้อยู่ด้วยตอน ที่มันหนีไป
You didn't find the body.
นายไม่ได้เจอศพพวก นั้น
You didn't see his face!
นายไม่ได้เห็นหน้าพวกมันตอนนั้น
I can't even imagine!
ผมไม่ได้เห็นและไม่อยากนึกเลยด้วยซ้ำแต่ก็ไม่ได้แปลว่าทำแบบนี้จะถูกนะ อุ้ย โห
I am not letting him get away again.
เดือดจังเลย ไม่ปล่อยให้มันหนีไปได้อีก
Can't!
ทำไม่ได้ไม่ยอมเด็ดขาดน่าเสียดายนะอยู่ลี
Because I don't
คืนนี้ฉันจะไม่ตายหรอก
It's not like I want to free him!
ผมไม่ปล่อยให้มันไปซะหน่อย ไม่
You just want to go halfway!
นายก็แค่ทำอะไรครึ่งๆกลางๆอ่าอย่างนั้นเหรอ ก็ไม่ได้ครึ่งกลางๆแต่เราไม่ฆ่าคนรู้อะไรไหมยูริ
Be worthy after all.
คืออาจจะคู่ควรก็ได้นะ
Talk when you're down.
เสร็จแล้วเรามาคุยกัน ไม่ได้สินะต้องทัดจนเลือดหมด เรียบร้อย ไงต่อ
Congratulations, you get to live out the rest of your life behind bars.
ยินดีด้วยนะ ทีนี้แกจะได้ติดคุกหัวโตไปจนตาย และนั่น
And I owe it all to you.
ก็เป็นพ่อแกเต็มๆเลย เย่ อะไร ไม่นะ ยูริอยู่ข้างใน เราจะ รอดด้วย
God, that's beautiful.
แบบนี้เทสด้วยแม่เจ้าช่างงดงาม
I'm only gonna enjoy this a little bit!
ขอสนุกแค่พอหอมปากหอมคอก็แล้วกันนะ อ่า มานี่เลยมาสู้กันอีกรอบก่อน แน่นอนบวกเฟสสอง
Get out of my way!
อย่ามาขวางนะ
You know I can't do that!
คุณก็รู้ว่าผมทำแบบนั้นไม่ได้
I'm trying to do the right thing!
ผมพยายามทำสิ่งที่ถูกต้องอยู่นะ
Any idea what that means?
ทำอย่างกับฉันไม่รู้นี่หมายถึงอะไรอ่าขอโทษ ได้ไหมล่ะ
Open your eyes!
อือหือตาสว่างสักที สว่างจ้าเลยเมื่อกี้บอกเลยให้ตายเถอะพระเจ้าซะเหลือเกิน มองเห็นอะไรเลยมองอะไรมันจะตาบอดด้วยอืม โอ้โหเล่นไงเนี่ย เดี๋ยวนะ
You care more about being good than doing good!
นายเลือกที่จะเป็น คนดีมากกว่าทำเรื่องดี
You always have!
ๆนายเป็นแบบนั้นตลอดอ่าขอโทษครับ
You used to believe we could do both!
คุณเชื่อว่าที่เราทำได้คือทั้งสองอย่างนี่ใช่
Then I grew up!
แต่นายเลิกคิดแบบนั้นแล้วสินะเออฮะไม่ไม่ซะหน่อยอ่ะเดี๋ยว อ๋อโอเคเห็นละ
Like I've never saved anyone!
คุณพูดเหมือนผมไม่เคยช่วยใครได้เลยอย่างนั้นน่ะ
Nobody died under your watch!
แล้วก็ไม่มีใคร ตายระหว่างที่นายปกป้องเรื่องไง ไม่น่าใช่นะโอเค มันก็มีบ้างแหละคนเราก็ต้องผิดพลาดกันบ้าง อาชีพอ้าวไม่ทัน
You're a fool!
นายมันโง่เออ
And you're not the authority on justice!
นายไม่มีสิทธิ์มาพูดคนที่ทำด้วยซ้ำเอาไงงั้นนะ เราก็ทำงานด้วยกันดีๆนะภาคแรก ทำไมนายถึงมีสิทธิ์งั้นเหรอ
You're just a man in a costume!
มันก็แค่คนสวมชุดปาหีทำตัวเป็นฮีโร่ โอ้ยาก มันจะกดอะไรเขาไม่ได้เลยนะตอนเฟสเนี้ย เออ เนี่ยขนาดปัดป้องก็ยังไม่โจมตีสวนกลับ โอเค
How many times have you messed up?
กี่ครั้งแล้วที่เข้ามาวุ่นวาย ผี โทษทีนะยูริ เอ่อ
Yuri.
ยูริ โอเค ต้องสู้และต้องช่วยไปในเวลาเดียวกันสุดยอดจริงๆ เป็น Spider-Man ที่ลำบากนะ ยังไงต่อ อ้าว
You okay?
คุณไม่เป็นไรนะเย้ย
You need to figure out your priorities.
นายต้องหัดลำดับความสำคัญสักบ้างนะ
I'd rather lose sleep over the one person I killed than all the ones I didn't save.
ฉันยินดีที่จะนอนไม่หลับเพราะเรื่องพวกนี้ ดีกว่ามากังวล กับหลายคนที่ฉันไม่ได้ช่วยชีวิต อ่า โอเค ให้ตายเถอะยู ริ
I know my priorities.
ฉันรู้ว่าต้องทำอะไรก่อนฉัน
I am not going to let the flame hurt anyone else.
ฉันไม่ ปล่อยให้เฟรมทำร้ายใครอีกแน่
I'll find him,
จะต้องหาคนให้เจอไม่ว่าไงก็ตาม
somehow.
เสียงดุดันขึ้นนะ <laughs> ตำรวจมาแล้วโอเค เดี๋ยวถ้ามีโทรศัพท์มาก็จะตัดไปที่คุยโทรศัพท์เลยนะครับแล้วเจอกันเมื่อถึงตอนนั้นครับขอแวะไป วิ่งฟาร์มหาอะไรทำก่อนเด้อโอเคเรามาแวะคุยกันก่อนเนื่องจากผมเล่นสักพักหนึ่งแล้วภารกิจไม่ขึ้นเลยอาจจะเพราะว่าในเรื่องหลักยังดำเนินไปไม่ถึงจุดที่ภารกิจนี้จะมานะไว้ภารกิจนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผม อัดแยกมาอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะทีนี้เราจะมาดูอีก quest หนึ่งก็คือ quest ที่ผมไปแอบฟาร์มมานั่นก็คือก็ของที่เรารวบรวมผลึกทรายของแซนแมนมาเรียบร้อยแล้วเหลือสุดท้ายที่ผมกำลังจะไปเอานะโอเคเราไปเจอกันตรงนั้นเลยดูซิว่าจะมี quest อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าไปเจอกันที่นั่นครับผมเจอกันครับ
There's another crystal.
มีคริสตัลอีกอัน
But no sand minions?
แต่ไม่มีสมุนทรายเลยเหรอ
Not that I'm complaining.
แบบนี้ก็สบายสิ สบายจริงหรือเปล่ามาดูกัน อะไรอะ ตัดภาพไปที่ไหนเนี่ยโอ้โห
Am I? That
อยู่ไหนเนี่ยแต่นั่นมัน
is that?
อะไรเลยเนี่ย ลูกอยู่ที่ไหน
Hello?
สวัสดี ก่อนปิด part นี้ก็แวะมาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ จะได้รู้ว่าเป็นยังไงลูกอยู่ที่ไหน
The crystal put me in Marco's mind.
ตลกข้างล่างได้ ปะเนี่ย ที่ต้นพาฉันไปในจิตใจของมาโก้งั้นเหรอ แซนแมนหรือมาโก้นั่นเอง พ่อแค่อยากจะรู้ว่าลูกปลอดภัยหรือเปล่า อ๋อเป็นห่วงลูกจริงๆแล้วผมหลงทางอะไรเนี่ยขึ้นไปตรงนั้นอ่าพยายามอยู่มันไม่มีอะไรให้เกาะเลย
Up there.
ทำไมมันไม่ขึ้นให้เกาะ เดี๋ยวนะเอาวิธีแล้วกันไม่ได้ด้วย งั้นก็ วิธีส่งตัว ส่งตัวไม่ได้อีกนะ โอเค หามุมดีๆก่อน มันไม่ขึ้นให้อ้าวไปนู่นแล้ว โอเคไม่ค่อยไปอย่างนี้ก็ได้ทุลักทุเลหน่อย เอ๊ะเราทำอะไรผิด ใช่เราทำผิดแน่นอน เราทำอย่างนี้
Those giant spikes!
มีต้นโคตรใหญ่
Is the crystal at the center?
น้ำยักษ์มีขี้ต้นอยู่ตรงนั้นด้วยเหรอ ขว้างสิ่งของใส่ โอเค
It's crumbling! Gotta keep it up!
มันเริ่มแตกแล้วต้องขว้างต่อ
His subconscious is starting to fight back!
จิตสำนึก ของเขาเริ่มสู้กลับแล้วไฟแบ็กมาเหรออ่าสู้กลับนะ อุ้ยโอเคโดนอยู่
Almost there!
นั่นแหละเกือบแล้ว ผมจะเน้นการ ขว้างสิ่งของใส่มากกว่าสู้นะฮะ โอเค อุ้ย อย่าพึ่ง เออ
And it all comes down.
ถล่มหมดแล้ว โอเค
There's the crystal.
ที่ตันอยู่นั่นไง ในแต่ละครั้งที่เราเก็บ อ่า ข้อมูลของฮิตตันก็คือจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพวกรายการไล่ล่า hunter ที่มาโก้มาเตือนเรา แล้วก็การพูดเกี่ยวกับลูกที่ชื่อคีเมียนะครับผม โอเค นี่คือชิ้นส่วนสุดท้าย
Tried to be the best.
พ่อพยายามเป็นพ่อที่ดีสุดให้ลูกแล้วคีเมีย
I really did.
จริงๆนะลูกรัก
All I can do is hope
พ่อได้แต่หวังว่าพวกมันไม่ได้เอาตัวลูก ไป
and that you're safe at your mom's.
และลูกจะปลอดภัยที่บ้านของแม่ของลูก
I love you so
พ่อรักลูกสุดหัวใจนะลูกรัก
much. We'll be together again.
สักวันหนึ่งเราจะได้อยู่ด้วยกันอีก
I know it.
พ่อรู้ โอเค แค่เป็นห่วงพ่อ เอ้ย แค่เป็นห่วงลูก อ่า โอเค ไปมอบลูกสลักให้คีเมียกันครับ
Hey, been calling you.
เฮ้ ฉัน พยายามโทรหานายตั้งนาน
My source at the raft told me Marco keeps repeating some
แหล่ง ข่าวคุกลับบอ กว่ามาโก้เอาแต่พูดถึง
address in Queens.
แหล่งหนึ่งอยู่อ่ะ
Sending it to you now.
จะ ส่งที่นั่นให้เดี๋ยวนี้แหละ
You should check it out.
Her mom's.
นายไปดูหน่อยนะ บ้านของแม่เธอสินะ
That's where Keemia is.
บางทีคีเมียอยู่ที่นั่น
Hey, M J.
ขอบใจแน่เจ
You think you could patch me through to Marco at the raft?
เอาเธอต่อสายให้คุยกับมาโก้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวจะลองดูนะ ต่อสาย อ้าว เงียบจัด ไม่มีเลย แบบนี้เอาต้องไม่กล้าเดินทางแบบวาร์ปเลย นั่นไง
All set.
โอเค เรียบร้อยแล้ว
Patching him through now.
ต่อสายเข้ามาเลย
Man,
Spider-Man
sorry for my
ขอโทษด้วยเออเรื่องที่ฉันสร้างความวุ่นวายให้นะ
the mess. Thank you.
แล้วก็ขอบคุณ
You helped me get my mind right.
ที่ช่วย จิตใจฉันกลับมาปกติ
I'm sorry for not listening.
ฉันเองก็ ขอโทษที่ไม่ฟังนายเลย ฉันไม่เคยรู้จัก
Guess I never got to know the man behind the sand.
ผู้ชายที่อยู่ เบื้องหลังทรายนั่นเลยว่าเป็นคนยัง ไงแต่ฉันว่าคีเมียคงอยู่ที่
But I think Keemia's at her mom's.
บ้านของแม่เธอนั่นแหละกำลังไปแล้ว
On my way there now.
If she's there,
ถ้าเธออยู่ที่นั่น
do me a favor.
ก็ช่วยฉันหน่อยได้ไหม
Give her those crystals.
เอาคริสตัลนั่นให้เธอที
Something to
ของดูต่างหน้าแทนตัวฉันนะได้สิ
remember me by.
Take care of yourself, Flynn.
ดูแลตัวเองด้วยนะฟิน น่าจะไม่มีใครโทรมาแล้วเราจะได้ไปเจอกันที่จุดภารกิจครับผม เจอกันครับ มาถึงแล้ว กว่าจะถึงวาร์ปไม่ได้ด้วย ต้องบินมาทีละนิดทีละนิดกว่าจะถึง เวลาพักหนึ่งเลย อ่า ส่งมอบของให้เรียบร้อย ไม่ได้พูดคุยแค่วางของไว้ให้ ก็น่าจะรู้แล้วหมายถึงอะไร คีเมียใครมาเหรอจ๊ะ คีเมียใช่ไหม โอเคนะลูกสาว อ่า ลูกสาวมารับเองเลย โอเค
She's okay.
เธอปลอดภัยดี
Wish there was more I could do.
ฉันอยากช่วยได้มากกว่านี้จังเลย
Maybe I can ask some lawyer friends to help Marco with visitation rights.
บางทีฉัน อาจจะขอให้เพื่อนไทยสัก คนช่วยมาโก้เรื่องสิทธิ์เยี่ยม สิทธิ์เข้าเยี่ยมสินะ โอเค อ่า ก็สำหรับ part นี้ก็ประมาณนี้แหละ ขออภัยจริงๆที่ผมไม่ได้เช็คให้ละเอียดดีว่าภารกิจมันต้องเล่นในเรื่องไปสักพักอีกสักพักใหญ่ๆก่อน ถึงจะเล่นในในเรื่องของอ่าเรดหรือยูริได้เพิ่มเติมนะครับ โอเค ขออภัยจริงๆ เพราะฉะนั้นสำหรับ part นี้ก็ขอตัดไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยเอาภารกิจเล็กๆน้อยๆของมาโก้ที่เรารวบรวมได้ครบอันมาให้ดูกันก่อนเนาะในช่วงเปิด part หรือปิด part ของแต่ละ part นะ ก็จะมีอะไรแบบนี้มาให้ดูอีกเช่นเคย ผมกำลังพยายามรวบรวม collectible แต่ละอันให้ครบอยู่ อันต่อไปก็น่าจะเป็นการถ่ายรูปแต่จะมาใน part ไหนนั้นค่อยว่ากันอีกที อาจจะไม่ได้มาทุก part ครับ อาจจะเลือกมาเป็น part part ว่า part นั้นมีเพจตรงนี้มาให้ดูนะอะไรเงี้ยไม่ให้ดูนะเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่เพิ่มเติมเข้ามาในเวอร์ชันของผมเนาะโอเค สำหรับ part นี้ผมและ Spider-Man Venom Peter Parker ก็ขอตัวลาไปก่อน Good night and sleep well พบกัน part หน้าครับ bye เจอกันครับ